นี่นะครับนี่น้องลูกดิกนะว่าลูกนี่ฝนตกปลอยๆด้วยนะว่าลูกไปให้แขกนะนี่่แมลเซนบีก็ลุกเหรอกนแล้วลูกไหนกนแล้วนีมามีแขกมาเที่ยวนลเอาลูกแมีแขกมาว่าลูกไปแขกดวผมนี่ก like ็ หมู an ang, ่บ้านชางและธรรมชาติค hmm. ร <hab. S 2> mm. ับอีฟินโฮมเอนเนเจอร์คร uh, ับผมอีฟินโฮมเอเนเจอร์ครับอยู่ไรอยู่โกคมิตไอครับผมอืมอืม คนเรเสียสลายเลยทีเต้นสีกันนะไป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 เออเต้มสีลอยลอกมันแบบี่แล้วก็สีอลไรพี่เดี๋ยวสี่ขีดนี่ว่านี่เปนไม้นะอันนี้ฝึกวาดไปาด้วยอย่าสีสองชั่วคราว นี่มวงจับนี้อ,อันนี้ก็จะเป็นไม้ไม <LEDs. S 1> <meta main. S 2> ้ เี่เริ่มรูปเป็นล่างนะแล้วก็ว่ารูปต้นไม้สิบเปอดครับผมสิบเปิครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกดไลค์กดตะไครกดกระเทียมเลยนะครับผมเห็นค่ะ ครับจำเลยครับผมอะไรวะคนกินเลยกลัวเลยอย่าตีมูกีู้เลยเต็มพี่จูเลาชวนลูกลูกมาตื่ไปงวงจับอ้อันไปอีก 嗯。嗯